เปิดโลกการลงทุนโดย ธนาคารกรุงเทพ True Corporation มหกรรมการเงิน Money Expo กรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะคุณผู้ชมคุณแพนคะเวลานี้นะคะกระแสของการรักสุขภาพนี่มาแรงหลายคนก็หันไปปั่นจักรยานแต่เอ๊ะทราบว่าแต่ตอนนี้มีเรื่องของการประกันด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะช่วยทำให้นักปั่นเนี่ยนะคะมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูแลในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเวลาที่เราปั่นจักรยานด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนี่นะคะเราจะมาตรวจสอบกันก่อนว่าทิศทางของการลงทุนนะคะมีความน่าสนใจอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของไตรมาสที่สองแบบนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนก็อยากจะประเมินสถานการณ์ว่าเม็ดเงินลงทุนที่เคลื่อนย้ายเข้าและออกหรือแม้กระทั่งนะคะการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินจากทางด้านของ
ค่ะ
อี ซี บี เองก็ดีจากญี่ปุ่นเองก็ดีหรือว่าจีนที่เตรียมผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมนะคะเม็ดเงินเหล่านี้จะมีการกระจายการลงทุนเข้าไปในภูมิภาคใดหรือว่ากระจายเข้ามาลงทุนในอาเซียนหรือว่าเอเชียกันบ้างมากน้อยแค่ไหนนะคะสิ่งหนึ่งที่จะต้องจับตานั่นก็คือทิศทางของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนี่แหละค่ะถือว่าเป็นตัวสำคัญไฮไลท์นะคะที่จะจุดเป็นให้เป็นจุดเด่นนะคะสำหรับการลงทุนในแต่ละประเทศนั่นเองวันนี้เราจะไปตรวจสอบกันในประเทศของมาเลเซียค่ะความน่าสนใจเป็นอย่างไรนะคะไปพูดคุยกันกับคุณกิติชาญสิริสุขอาชาค่ะ Head of Retail Research นะคะจากทางด้านของ ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณกิติชาญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราจะไปตรวจสอบกันนะคะในหุ้นกลุ่มสถาบันการเงินหรือว่าแบงก์ของมาเลเซียเรามีมุมมองที่น่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับธนาคารในมาเลเซียนะครับจริงๆแล้วนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยในมาเลเซียก็มีการให้น้ำหนักการลงทุนนะครับเป็นลักษณะ
ค่ะ
underweight ก็คือพูดง่ายๆว่าลดน้ำหนักการลงทุนนะครับเหตุผลที่เรามองในเรื่องของการลดน้ำหนักการลงทุนนะครับก็คือในเรื่องของตัวสมาคมธนาคารนะครับของมาเลเซียเองนะครับได้มีการออกนะครับในเรื่องของตัวการเก็บภาษีในเรื่องของตัวสินค้าแล้วก็บริการนะครับในธุรกิจธนาคารขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะส่งผลให้ในแง่ของตัวต้นทุนของตัวธนาคารเองเนี่ยก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับจริงๆแล้วเรามองผลกระทบทางตรงนะครับว่าต้นทุนของกลุ่มธนาคารทั้งกลุ่มเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านมาเลเซียริงกิตนะครับเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของตัวต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะส่งผ่านไปให้กับทางด้านของตัวผู้มาใช้บริการหรือลูกค้านะครับถ้ามองด้านกลับกันนะครับคือในด้านอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านทางอ้อมนะครับเราจะเห็นได้ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบในแง่ที่ว่า ธุรกิจต่างๆที่มาใช้บริการของตัวธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว ธุรกิจทางด้านของการธนาคารธุรกิจของการค้าต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของตัวต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ในแง่ของธุรกิจโดยภาพรวมเองของมาเลเซียเองที่มาใช้บริการของธนาคารนะครับก็อาจจะชะลอตัวลงไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบทางด้านของตัว loan growth หรือว่าการปล่อยสินเชื่อเนี่ยก็อาจจะชะลอตัวลงนะครับถ้าเราดูพิจารณาในเรื่องของตัว
ค่ะ
การเติบโตของสินเชื่อนะครับจะเห็นได้ว่าในเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับการเติบโตของสินเชื่อของธนาคารทั้งกลุ่มของมาเลเซียเองเนี่ยเติบโต เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year นะครับพอมาดูในเดือนมกราคมปรากฏว่าการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยเติบโตลดลงมาเหลือแค่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเริ่มใช้ภาษีตรงนี้เนี่ยคิดว่าจะมีผลกระทบตอนไตรมาสสองกับไตรมาสสามปีนี้นะครับเราก็เลยมองว่าโดยรวมแล้วเนี่ยกลุ่มแบงก์ผลประกอบการปีนี้ก็อาจจะไม่ดีนักจากประเด็นนี้นะครับเราก็เลยให้น้ำหนักการลงทุนเป็นลดน้ำหนักการลงทุนสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในมาเลเซียนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าความน่าสนใจเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีการประเมินกันอย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าจะมีการลดน้ำหนักการลงทุนการรู้ก่อนก็สามารถที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะเฉลี่ยพอร์ตในการลงทุนของท่านได้นะคะกระจายน้ำหนักการลงทุนไปยังหุ้นในกลุ่มที่มีความน่าสนใจเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นซึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะหลายๆคนก็คงจะได้จับตากันละค่ะหลังสงกรานต์นะคะผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของไทยในกลุ่มของสถาบันการเงินที่เริ่มทยอยประกาศออกมานั้นจะมีความน่าสนใจหรือว่าผิดหวังเกินความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนนะคะนอกเหนือจากนี้ในช่วงระยะเวลาที่หลายๆคนกำลังพักผ่อนกันอย่างมีความสุขค่ะเชื่อว่าอาจจะใช้เวลาในการที่จะไปปั่นจักรยานนะคะกินลมชมวิวกันหรือว่าไปเล่นน้ำกันในที่ใกล้ๆนะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องราวของอุบัติเหตุและก็ความปลอดภัยในชีวิตเวลาที่เราไปปั่นจักรยานนี่แหละค่ะเราจะมีการกระจายความเสี่ยงในเรื่องนี้นะคะแล้วก็บริหารจัดการค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะไปติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทั่วโลกรณรงค์ให้คนลดการใช้รถยนต์เพื่อลดการสร้างมลพิษในอากาศค่ะ พาหนะแรกที่นึกถึงคือจักรยาน สองล้อถีบพลังมนุษย์ที่มีหลากหลายสไตล์และสีสัน แต่ด้วยปัจจัยเสี่ยงของอุบัติเหตุจากรถยนต์บนท้องถนน และสภาพพื้นผิวจราจรโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าปั่นจักรยานเดินทางหรือออกกำลังกายบนพื้นที่สาธารณะค่ะเมืองไทยประกันภัยเข้าใจนักปั่นจักรยานทั้งหลาย จึงเปิดตัวเมืองไทยปั่นดียกกำลังแปดให้ความคุ้มครองครอบคลุมอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน อันเกิดจากการขับขี่จักรยานค่ะ อาทิให้เงินชดเชยรายวันกรณีรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน ห้าร้อย บาทต่อวัน สูงสุด สามสิบ วันต่ออุบัติเหตุหนึ่งครั้ง ในกรณีเสียชีวิตให้ความคุ้มครองสูงถึง สามแสน บาท
ประกันภัยจักรยานหรือว่าเมืองไทยปั่นดียกกำลังแปดนะครับในส่วนความคุ้มครองหลักๆเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะของการให้ความคุ้มครองต่ออุบัติเหตุนะครับของเจ้าของหรือผู้เอาประกันนะครับซึ่งปกติเราก็จะให้ความคุ้มครองต่อชีวิตที่ หนึ่งแสน บาท นะครับแต่ว่าเรามีพิเศษเพิ่มให้ว่าถ้าเกิดประสบอุบัติเหตุขณะขี่จักรยานนะครับอันนี้ก็จะสามารถเคลมได้สูงสุดถึง สามแสน บาทนะครับในส่วนที่สามก็จะเป็นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุซึ่งอันนี้ก็จะมีให้ หนึ่งหมื่น บาท นะครับนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของตัวจักรยานซึ่งนี้เราจะกำหนดเป็นทุนประกันที่เป็นลักษณะของการกำหนดทุนตายตัว ให้เลือกสามแพ็กเกจก็คือที่ทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน บาทนะเพราะฉะนั้นกรณีที่เกิด total loss นะครับกับตัวจักรยานเนี่ยอันนี้ก็จะสามารถเคลมได้ตามวงเงิน
เบี้ยประกันภัยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด บาท หนึ่ง พันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้เอาประกันค่ะโดยสามารถทำประกันภัยจักรยานได้ตั้งแต่อายุ สิบหกถึงหกสิบห้า ปี นอกจากนี้ยังได้รับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินในยามคับขันอีกด้วยค่ะ ฟาลคอนก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนประกันภัยที่รุกตลาดนักปั่นจักรยานเช่นเดียวกันค่ะ เปิดตัว iBike ประกันความสุขของนักปั่น คุ้มครองใน สาม ด้านหลักได้แก่ หนึ่ง ความคุ้มครองต่อตัวจักรยาน สูญหายหรืออุบัติเหตุ สอง คุ้มครองในตัวนักปั่นทั้งกรณีบาดเจ็บทุกพลภาพรวมถึงการเสียชีวิตและ สาม ชดใช้ความเสียหายแก่คู่กรณี ทางกรณีเกิดความเสียหายต่อตัวบุคคลหรือต่อทรัพย์สินของคู่กรณี ราคาเบี้ยประกันเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อปี และโชว์ความทันสมัยโดยบริการเคลมประกันสะดวกยิ่งขึ้นผ่านระบบไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ค่าเบี้ยประกันกำลังดีไม่สูงจนเกินไป แลกกับสุขภาพที่ดีได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แถมยังไม่ต้องกังวลถึงค่าน้ำมันจะขึ้นจะลงอีกด้วย รถจะติดแค่ไหนก็ไม่หวั่น แบบนี้ถึงเรียกว่าคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มค่ะ
จริงๆ แค่จินตนาการตามนะคะ คิดถึงบรรยากาศดีๆ คู่หูที่รู้ใจแล้วก็พากันไปปั่นในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ แค่นี้ก็รู้สึกมีความสุขแล้ว แต่ว่าก็ต้องมีการบริหารความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเฉลี่ยค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งหลายๆคนคงไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกค่ะ แต่ว่าป้องกันความเสี่ยงในเรื่องนี้ไว้ก็จะดีกว่า นอกเหนือจากนี้แล้วค่ะสำหรับใครที่ติดตามนะคะ เรื่องราวของการซื้อขายน้ำมันนะคะในตลาดโลกจะเห็นได้ว่าช่วงนี้มีการแข่งการผลิตนะคะ น้ำมันไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งของตะวันออกกลางหรือว่าสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะดั้มราคาแข่งกันนะคะ แต่ว่าทิศทางของการซื้อขายในตลาดน้ำมันนั้นเขามีสัญลักษณ์มืออย่างไรกันบ้างไปติดตามได้ใน เอ อี ซี Tips ค่ะ
ท่ามกลางตลาดซื้อขายน้ำมันไนซ์เมกที่แสนจะวุ่นวาย เสียงปรึกษาก็ดังกระหึ่ม แทนที่เขาจะตะโกนแข่งกันค่ะ เขาใช้สัญลักษณ์มือในการติดต่อสื่อสารกัน ยกมือทั้งสองข้างแบเข้าหาตัวแสดงถึงการขายน้ำมันที่มีอยู่ในสต็อกค่ะ ส่วนถ้าต้องการซื้อให้ผลักฝ่ามือออกจากตัวทั้งสองข้างค่ะ และถ้าต้องการหยุดการซื้อขายไว้ก่อนเพื่อรอจังหวะ ให้ชกมือข้างหนึ่งบนฝ่ามืออีกข้างหนึ่งแล้วค้างไว้แต่ถ้าต้องการยกเลิกคำสั่งจะซื้อหรือขายนะคะ ให้ยกมือไว้ที่กลางลำคอค่ะ พรุ่งนี้ค่ะยังมีภาษามือที่เกี่ยวกับจำนวนจะซื้อจะขายในตลาดไนซ์เมกนะคะ ห้ามพลาดค่ะ
ค่ะเรื่องราวของภาษามือนั้นมีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณแพนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ